สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะนี่พามาชมนะคะ กระทงนะคะของหมู่แปดที่เราทำแล้วนะคะทำแล้วแต่ว่าเรามาลองนะคะ ลองลอยน้ำดูว่าจะลอยได้ไหมนะคะค่ะ เพราะว่าทำกระทงนะคะ ส่งเข้าประกวดก็ต้องลองก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะมาชมว่าลงน้ำลอยได้ไหมนะคะ ก็มารอชมนะคะ ค่ะลองลองดูนะคะค่ะ นี่ก็จะกลับกล้องนะคะเนาะกล้องดีกว่านะคะเนาะ กลับกล้องให้ชมเราก็จะมา ทดลองลอยดูนะคะ ว่าเอาลงลอยน้ำดูว่าลอยได้ไหม ค่ะ
มาจับตู้อยู่เด้
ค่ะ
จับออกไป
ค่ะ
ตู้ไปเป็นหยังหรอกเนาะ
เอา เอาท้าใดท้าพุ่นหรือท้าผี
เดี๋ยวท่านนี่ล่ะ
ค้าง เออนี่ละ
ค่ะ
ลืมเข้าลงนี้แล้วก็
อื
ลุกกันละ
ม ย้อนแสง
<laughs> ค่ะ มานะคะ มาลอง
แสง
ลองลองนะคะ
อืม
ลองดูซิ
อืมตอนนี้ยังหนักอยู่เนาะโอ้
หึ เป็นตาบ่
ลอยปะ ลอยนะ
ได้ไหม
ปล่อยดูนะ
ลอยครั้งนี้นะ
เอียงข้างนี้
เบิ่งเบิ่งกดกดลงทางนั้นดู
จะเอียงนะ
ทางนั้นทางนั้นลอยบ่
เอียงข้างนี้
เอียงข้างนี้
นี่กันตูดมาพี
ลอยอยู่
อ๋อ
เอียงทางนั้น
อืม
แล้วหาอันหาหาแนวแขนขางนั้นด้วยแต่เหรอ หาแนวแขนแขนขางนั้นลงขันขางนั้น
อืม
ขันขางลงขางนี้ก็ต้องขึ้น
ตูดมาอีกนะตูดใดบ่
ฮะ
ตูดมาพีอีกจังหน่อย
คือจังว่าน้ำมันเข่าอย่างนี้แล้ววะบอกบอกบอก
เข้าไหมเห็นแล้ว
อืม
เอาออกเดี๋ยวมันก็ออกเบิด เดี๋ยวตูดเด้
ว่า
จะตูด
อืม
แล้วจังไปตูดอยู่พูดก็ได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อิหยังบ่
มันจมลงเลยเลยแบบนี้น้ำมันเข้า
มันเอียงนิดนึงบ่ หืม
น้ำเข่าไม่ตัวไหนนี่นะบอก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 
เดี๋ยว
อิหยัง
อืม มันเอียงนิดนึงใช่ไหม ค่ะ เราก็ลองมาลอยดูนะคะ
ยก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 
ตูดมาพีอีกจักหน่อย
อืม
ลองขยับเอาขึ้นมาเถอะ
อืม
มาไกลเทิงขยับ
ค่ะ เราก็จะมาจับไม้นะคะ อืม ค่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่นะคะ ทำกระทงนะคะเนาะ
ดันดัน
เราก็จะ
ดันไป ดันมาหาพ่อ
มาจัดนะคะ แบบเอียงนะคะ กระทงมันเอียงนะคะ เวลาเราลอยนะคะ
พอพอพออย่ายกขึ้นยกตูดเฉยๆพอ
มันตู้เหรอได้ล่ะเนาะ
อืม
แต่ว่านั่นตัวใดมันเผาตัวใดบอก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 
ลงง่ายเนาะ
อืม
เดี๋ยวให้น้ำลอยไป
อันนี้ฝีมือ อาจารย์นิดเองนะคะ
ตัวนี้ก็บอกเพื่อนนะเห็นมันนั้นเห็นมาแต่ไกลเลย
ใช่ มันหนัก
ที่ตัวนี้บอนใหม่
ธงรูปนาคนะคะจะเป็น ค่ะประดับประดาด้วย ค่ะดูนะคะให้ชมใกล้ๆ
ถอดตัวนี้ออก ถอดนี้ออกเอาหน้าใส่หนีเลย
อืม
บ่ต้องบ่ต้องอันนั้น
อืม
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 แม่นบ่ให้มันหนักปานใด
บ่ให้มันหนักแฮงมันหนักแฮงอันนี้นะ
อืม
อ่ะลองดูก่อนนี่ลองดู
อืม เราจะลองเอาไปลงน้ำอีกนะคะเพราะว่ามันเอียงนะคะเมื่อกี้นะคะ ค่ะ
เป็นหน้าเป็นตาได้ปูเอ้ย
อืมเนียนค่ะ หน้าตาบ้านสรศรีนะคะสรศรีหมู่แปดเรานะคะ
บ้านสอละสี
กระทงก็เอาลงมาลอยลองดูนะคะ
ไปทางพุ่นหลายโพดบัดนี้
ให้ปู่ศรีช่วยนะ
เอ๋
เอาพัก
อันนี้เห็นบ่
อืม
โอ้ยโอ้ยนี่ปีน
หึ
โอ้ยด้วยนะ
ยกปิ้น
อันนี้ อันนี้
อืม
มันเป็นหยังมาอีกจังน้อย
มันคาหยับมาน่ะหยับยากแต่เพราะว่ามันคาไม้
ยับยากอีโพะ
เพราะว่าเราเราเอาไม้อันนั้นเนาะ
อืมเอาไม้เสียบดันแต่ว่าคันถอยถอยมาจั่งซี้น่ะได้อยู่
เสียบไม้ไว้แล้ว
แต่ต้องไปหาไม้ทางนั้นเสริมไม้ข้างนั้นน่ะมันหนักนะ
อืม
ไม้ข้างนั้นมันเป็นไม้ไม้ตันไม้
ไม่ดิบ ไม่ตัน
มาเสริมอีนี่
อืม
อืมหาไม้เสริมไปหาไม้เสริม
ค่ะเราต้องหาไม้เสริมดีกว่า ค่ะ แล้วแต่อาจารย์นะคะค่ะ ลอยอยู่ค่ะ
หาไม้เสริม
ค่ะประมาณนี้
โอ้
อืม
ไม่เป็นไรหรอวะ
เอาอ้อตันหนึ่ง
อืม
หนักเกินไป
อืม สานทั้งเทิงแม่นบ่แม่นบ่พอบ่
ตูดมา
มันก็สวยนะ
ออกข้างนึงแหละลองเอาออกกดออก
อย่าฟ้าวเอาลงดูไหลมันสิเข้านี่น้ำน่ะ
อืม
ค่อยเข้าพักโต๊ะนี่เรียบร้อยเลยแหละนะ
อืม
มันบ่เป็นหยังนี่สิถอดตัวนี้ออกแล้วก็สิเอาอันนี้ลงไปลอยลองเบิ่ง
ไป
แล้วพอเขาก็ถอดหน้า กดกดไว้ ถอดไว้
ค่ะ มันเป็นชั้นอยู่นะคะ
ไปลอยแบบนี้
เราจะใช้วัสดุธรรมชาตินะคะคือผักตบชวานะคะ ทำนะคะเราไม่ได้
มันก็บ่หนักปานใดดอกหน้านะแค่ไปลอย
ค่ะ
ออกทางนี้เลยพี่
มันอาจจะหลายชั้นเกินไปนะคะเราก็ลองดูค่ะ
นะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ โอ้
ปูนะคะช่วยด้วยนะคะเป็นหน้าเป็นตาของสรศรีนะคะ
ถูกโคตร
ค่ะเราใช้ผักตบนะคะในการตกแต่ง ค่ะ
ลอยลอยอยู่เอาออกไป
อืม
รออยู่
ไกลๆดูออกไปไกลๆน้ำนะจะอัน
อืม
ข้างนั้นยังโจมอยู่ข้างนั้น
ต้องเอา ไม้มาใส่นี่อีก
อืม ท่อนหนึ่งเนาะ
อืม
อืม
ประมาณท่อนหนึ่ง
ช้อนหนึ่งให้มันหนักทางนี้
อืม อืม
ลอยอยู่
ลอย
อืมอืมเอาลอยลงมาโต๊ะ
ลอยอยู่
อืม ถ้าเราเอาไปเนี่ยเขาต้องลงน้ำเนี่ยบ่ป้าแดงลงทุกคัน
ลงแล้วนะลอยเวลาลง
อืมปีกายนี่ก็ลงเนาะแม่นบ่ ค่ะ เราก็มาลองดูนะคะ
ว่าตอนนี้น้ำเต็มบ้องไม้ไผ่
โอเคนะคะ เราก็จะแก้ไขนะคะ ตรงที่
กุงเลงกุงเลง
ค่ะ อืม เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ค่ะ
เอาไว้ข้างนั้นล่ะเอาไว้ข้างนั้นล่ะ
นี่เข้ามา
อะไร ปลา อ๋อ ป้าแดง ปลาคือ
ปลาตัวใหญ่บอกผู้ดอก
เออ
ปลาหรือพญานาค
ปลา เอ้า ปลาคือเป็นแบบนั้น โอ้ เอาปลาหลายเด้เมื่อกี้นี่น่ะ
ปลาอยู่
เออ
ปลามาเบิ่ง
โอ้มาเบิ้งบ่
อ๋อค่ะ
ปลามาเบิ้ง
สงสัยจะมาให้พรนะคะ อา
พร้อมมาจับมาจับอันนี้แม่สิไปอันแม่สิไปเอา
<chuckles>
ไปเอาอันนั้น
เตาเทียน
ไปเอาอัน
ค่ะ
เทียน ให้เกียง
ค่ะวันนี้
เดี๋ยว
พาไปก็ได้
ไปนั่งนะอุ้ม
เดี๋ยวกลับรถก่อนไหม
เออจับเรื่องอะไรก็อุ้มอุ้มนั่งเห็นไหม
อืม ค่ะ
เออเกียงพาไปเอาเทียนเด้อ
ค่ะล่ะ ฮะ
อยู่วัด
เอาเทียนบ่ ได้ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็มาลองลอยกระทงดูนะคะ เอากระทงมาลงน้ำลอยดูนะคะ ก็จะได้รู้จักจุดแก้ไขนะว่าค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะไปเอาเทียนมาใส่นะคะ ทีนี้แล้วก็ ค่ะ รู้แล้วเรารู้แล้วจุดตรงแก้ไขนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าเป็นตาของสรศรีเราเลยนะคะ กระทงนะคะ นี่ก็ปีนี้คาดหมายนะคะ คาดหวังว่า ค่ะจะเข้ารอบนะคะ ก็มารอชมมารอลุ้นต่อไปนะคะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็วันนี้นะคะ เราเอากระทงมาลอยลอยน้ำดูว่าจะลอยได้ไหมนะคะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมช่องนิตยาชาแนลบ้านสอ สวัสดีค่ะ